ว่าด้วยสังโยชน์สิบ คำว่าทำลายสังโยชน์ได้แล้วได้แก่ สังโยชน์สิบอย่างคือ หนึ่ง กามราคะสังโยชน์ สอง ปฏิฆะสังโยชน์ สิบ อวิชชาสังโยชน์ คำว่าทำลายสังโยชน์ได้แล้วอธิบายว่า ทำลายคือทลาย ทำให้พัง ทำให้พังทลาย ละบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งสังโยชน์สิบอย่างรวมความว่า ทำลายสังโยชน์ได้แล้ว คำว่าไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิตอธิบายว่าพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้น ในเวลาจบชีวิตก็ไม่สะดุ้ง ไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดเสียว ไม่สะทกสะท้าน ไม่ตกใจ ไม่หวาดกลัว ไม่ขลาด ไม่หวาดเสียวไม่สะดุ้ง ไม่หนี ละภัยและความหวาดกลัวได้แล้ว หมดความขนพองสยองเกล้าอยู่ รวมความว่าไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิต จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด ด้วยเหตุนั้นพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นจึงกล่าวว่า พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าละราคะโทสะและโมหะ ทำลายสังโยชน์ได้แล้ว ไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิต จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า ทุกวันนี้มิตรทั้งหลายมีประโยชน์เป็นเหตุ จึงคบและเสพด้วยมิตรที่ไม่มุ่งประโยชน์หาได้ยาก มนุษย์ทั้งหลาย มีปัญญามุ่งประโยชน์ตนไม่สะอาด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้า จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด คำว่ามีประโยชน์เป็นเหตุจึงคบและเสพด้วย อธิบายว่ามิตรทั้งหลายมีประโยชน์ตนเป็นเหตุ มีประโยชน์ผู้อื่นเป็นเหตุ มีประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเป็นเหตุ มีประโยชน์ในภพปัจจุบันเป็นเหตุ มีประโยชน์ในภพหน้าเป็นเหตุ มีประโยชน์อย่างยิ่งเป็นเหตุ จึงคบ คือคบหาเสพเสพเป็นนิจซ่องเสพเสพเฉพาะ รวมความว่ามีประโยชน์เป็นเหตุจึงคบและเสพด้วย คำว่าทุกวันนี้มิตรทั้งหลาย มิตรที่ไม่มุ่งประโยชน์หาได้ยาก อธิบายว่า มิตรมีสองจำพวกคือ หนึ่ง อาคาริกมิตรมิตรครองเรือน สอง อนาคาริกมิตรมิตรไม่ครองเรือน นี้ชื่อว่าอาคาริกมิตร นี้ชื่อว่าอาคาริกมิตร นี้ชื่อว่าอนาคาริกมิตร คำว่าทุกวันนี้มิตรทั้งหลาย มิตรที่ไม่มุ่งประโยชน์หาได้ยาก อธิบายว่ามิตรสองจำพวกเหล่านี้ ไม่มีเหตุไม่มุ่งประโยชน์ คือหาเหตุไม่ได้ ไม่มีปัจจัย หาได้ยาก ได้ยาก แสนยาก รวมความว่า ทุกวันนี้มิตรทั้งหลาย มิตรที่ไม่มุ่งประโยชน์หาได้ยาก คำว่ามีปัญญามุ่งประโยชน์ตน ในคำว่ามนุษย์ทั้งหลาย มีปัญญามุ่งประโยชน์ตนไม่สะอาด อธิบายว่า เหล่ามนุษย์คบ คบหาเสพ เสพเป็นนิจ ซ่องเสพ เสพเฉพาะ ประพฤติเอื้อเฟื้อ ประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบ เข้าไปนั่งใกล้ ไต่ถาม ถามปัญหา เพื่อประโยชน์ของตน เพราะเหตุแห่งตน เพราะปัจจัยแห่งตน เพราะการแห่งตน รวมความว่า มีปัญญามุ่งประโยชน์ตน